สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกของเราวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรือบางทีก็เจอมากับตัวเลย นั่นคือ อาถรรพ์7 ปีครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มองแบบทั่วไปนะ เราจะมองผ่านเลนส์ที่น่าสนใจมากๆ คือมุมมองของโหราศาสตร์เวท ตามแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะครับ
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เป็นบทสนทนาที่อธิบายได้น่าสนใจนะคะ เขาใช้หลักโหราศาสตร์เรื่องรอบเวลา แล้วก็ความหมายของเลข 7 ที่ลึกกว่าแค่เรื่องโชคลางทั่วไป มาอธิบายปรากฏใจนี้
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะตามความคิดของแหล่งข้อมูลนี้ดู ว่าทำไม 7 ปีถึงสำคัญทำไมถึงอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ได้จริง ๆ ตามที่เขาอธิบายไว้นี่แหละครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผมคำถามแรกเลยที่ผมว่าหลายคนคงอยากรู้ จากแหล่งข้อมูลนี้เนี่ยสรุปแล้วไออาถรรพ์7 ปีนี้ มันมีจริงไหมครับ ในทางโหราศาสตร์เขาว่าไง
แหล่งข้อมูลเขาตอบค่อนข้างชัดนะคะ ว่าในมุมมองโหราศาสตร์ที่เขานำเสนอเนี่ยถือว่ามีนัยยะสำคัญจริงค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์ซะทีเดียวนะคะ เป็นเรื่องของจังหวะเวลาพัฒนาการตามรอบของมันมากกว่า
อ๋อ ครับ
ที่น่าสนใจคือเขาให้ความหมายเลข 7 ไว้หลายระดับเลยค่ะ
หลายระดับหมายความว่ายังไงครับ ปกติถ้าพูดถึงเลข7คนมักจะนึกถึงดาวเสาร์ที่แปลว่าอุปสรรคความล่าช้าอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นความหมายพื้นฐานเนอะที่คนทั่วไปอาจจะคุ้นเคย เลข 7 เกี่ยวกับดาวเสาร์ก็คืออุปสรรค ข้อจำกัด บททดสอบ แต่ว่าหลังข้อมูลนี้เขาใช้มุมมองที่ลึกกว่านั้นค่ะ เป็นโหราศาสตร์ที่เรียกว่าดวงขุมทรัพย์ ซึ่งให้ความหมายเลข 7 ว่าเป็นพันธนาการหรือโซ่ตรวน
โหพันธนาการโซ่ตรวน ฟังดูก็มีความหมายเชิงลบเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็มีทั้งสองด้านค่ะ คือแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะ เขาบอกเหมือนเราจับมือกันนะคะ ถ้าเรากำมืออีกฝ่ายแน่นเกินไป มันก็จะเจ็บปวดอึดอัดแทนที่จะอบอุ่นใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
ความยึดติดมากๆในความสัมพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ มันอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกเป็นเจ้าของ การควบคุม ความคาดหวังที่มันหนักมากๆ จนกลายเป็นรากฐานของปัญหาหรือความแตกสลายได้ในที่สุด เหมือนเชือกที่มัดแน่นไป ของข้างในก็ช้ำได้ง่าย ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก คือความผูกพันมันมี แต่ถ้ามันแน่นหรือยึดติดเกินไป ก็กลายเป็นปัญหาได้ แล้วหลักการนี้มันไปเชื่อมกับเรื่องเวลาในความสัมพันธ์ยังไงครับ เห็นว่าแหล่งข้อมูลพูดถึงเรื่องเวลาในทางโหราศาสตร์ ว่ามันไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวัฏจักร
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดสำคัญเลย ในทางโหราศาสตร์โดยเฉพาะสายที่แหล่งข้อมูลนี้อ้างอิงเนี่ย เขามองว่าชีวิตคนเราไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะคะ แต่มองเป็นการโคจรซ้ำๆ เป็นรอบๆ เป็นวัฏจักร คล้ายๆฤดูกาลที่มันหมุนเวียนไปอะค่ะ
แล้ววัฏจักรนี้มันเริ่มนับยังไงครับ มีจุดสำคัญอะไรบ้าง
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือตอนเราเกิดเนาะหลุดจากท้องแม่ เริ่มหายใจเอง ควบคุมร่างกายได้ อันนั้นคือทางกายภาพ แต่ในทางโหราศาสตร์ที่แหล่งข้อมูลพูดถึง จุดสำคัญแรกคือตอนครบ 1 ปีหรือ 1 ขวบค่ะ ตอนนั้นดวงอาทิตย์โคจรกลับมาที่จุดเดิมในดวงชะตาเกิดครบหนึ่งรอบพอดี เขาถือว่าเป็นการเกิดอัตตภาวะ
อัตตภาวะ
ค่ะ สภาวะของการมีตัวตนที่ชัดเจนขึ้น เด็ก1ขวบก็จะเริ่มแสดงความเป็นตัวตนออกมาแล้ว
อ๋อ การมีตัวตนชัดเจนหลัง1ปีแรก แล้ววัฏจักรหลักๆ มันยาวแค่ไหนครับ
วัฏจักรหลักที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือรอบ 12 ปีค่ะ เพราะว่าในโหราศาสตร์จะมีเรื่องภพหรือเรือนชะตาอยู่ 12 เรือน แต่ละเรือนก็จะแทนเรื่องราวประสบการณ์ด้านต่างๆ ของชีวิต พอเราใช้ชีวิตครบ 12 ปี ก็เหมือนเราเดินทางผ่านประสบการณ์ครบทั้ง 12 ด้าน หรือครบหนึ่งรอบจักรวาลย่อส่วนของตัวเราเองประมาณนั้นค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าชีวิตคนเราในมุมนี้ก็มีจังหวะมีรอบของมันที่ 12 ปี แล้วไอแนวคิดเรื่องวัฏจักร 12 ปี กับเรื่องอัตตภาวะตอนขวบหนึ่งเนี่ย มันถูกเอามาปรับใช้กับความสัมพันธ์ยังไงครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบาย
เนี่ยแหละค่ะ คือส่วนที่เชื่อมกันโดยตรงเลย แหล่งข้อมูลนี้น่าสนใจตรงที่เขาไม่ได้มองความสัมพันธ์เป็นแค่เรื่องความรู้สึกนะ แต่เขาวางกรอบเวลาคล้ายๆ วงจรชีวิตเลย โดยเอาหลักเรื่องภพ 12 เรือน มาเทียบกับพัฒนาการความสัมพันธ์ปีต่อปีเลยค่ะ คือเขาอธิบายว่าแต่ละปีความสัมพันธ์จะเจอเหมือนกับบทเรียนหรือพลังงานหลักที่สอดคล้องกับความหมายของภพนั้นๆ เรียงไปตามลำดับเลย
หมายความว่าความสัมพันธ์ก็มีอัตภาวะของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่าจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ คือตอนที่คนสองคนเจอกันครั้งแรก ได้เห็นหน้ากัน นั่นแหละคืออัตภาวะของความสัมพันธ์นั้น คือการก่อเกิดตัวตนของคู่นี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ดังนั้นปีที่ 1 หรือช่วง 12 เดือนแรกหลังเจอกัน ก็จะตรงกับภพที่ 1 คืออัตตะ ซึ่งหมายถึงตัวตน การรับรู้การมีอยู่ของอีกฝ่าย การรู้จักหน้าค่าตาบุคลิกเบื้องต้น
พอเข้าปีที่2แล้วครับ
ปีที่ 2 จะเข้าสู่พลังเงินภพที่ 2 คือธนะค่ะ ปกติจะหมายถึงเงินทรัพย์สินเนอะแต่ในบริบทความสัมพันธ์เนี่ย แหล่งข้อมูลตีความว่ามันคือช่วงของการให้สิ่งของของขวัญ การลงทุนลงแรง หรือแม้จะให้ความรู้สึกดีๆ เพื่อให้อีกฝ่ายประทับใจ หรือตอบรับความรู้สึกกลับมา
เหมือนการลงทุนเพื่อให้เขาสนใจเรากลับ หรือสร้างรากฐานบางอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นช่วงสร้างคุณค่าหรือแสดงคุณค่าในสายตาอีกฝ่าย พอมาถึงปีที่ 3 ก็จะเข้าสู่ภพสหัชชะ ซึ่งเกี่ยวกับเพื่อน การติดต่อ สังคม การเดินทางสั้นๆ แหล่งข้อมูลบอกว่า ช่วงนี้มักจะเป็นช่วงเปิดตัว คุยกันมากขึ้น แนะนำให้เพื่อนฝูงรู้จัก เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกัน มีการปรับจูนเรื่องการสื่อสาร
งั้นปีที่ 4ล่ะครับ มีพูดถึงไหม เพราะภพ4ปกติคือเรื่องบ้าน ครอบครัว
ปีที่ 4 พันธุแหล่งข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะคะ แต่โดยหลักแล้วภพนี้เกี่ยวกับรากฐาน ความมั่นคง ครอบครัว ความรู้สึกเหมือนบ้าน ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มมองหาความมั่นคงมากขึ้น เริ่มรู้สึกผูกพันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หรืออาจจะมีการเกี่ยวข้องกับครอบครัวแต่ละฝ่ายมากขึ้น เริ่มสร้างพื้นที่ร่วมกัน ไม่ว่าจะทางความรู้สึกหรือทางกายภาพนะคะ
โอเคครับ พอเห็นภาพการเดินทางของความสัมพันธ์ตามลำดับภพแล้ว และจุดที่น่าสนใจมากๆตามแหล่งข้อมูลคือ ปีที่ 5 ใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับภพปุตตะ
ใช่ค่ะ ปีที่ 5 เป็นภพปุตตะ ซึ่งความหมายคือบุตร ความสุข ความรักโรแมนติก ความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าปีนี้อาจจะท้าทายได้เหมือนกัน ถ้าความรักความผูกพันมันไม่ได้อยู่บนความเข้าใจจริง ๆ นะคะ อาจจะเกิดความรู้สึกอยากครอบครอง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมาได้ง่าย ๆ แบบ เธอต้องเป็นของฉัน ฉันต้องมาก่อน อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งถ้าอีกฝ่ายไม่ได้รู้สึกแบบหยกแบบมันหรือไม่ได้ต้องการการผูกมัดขนาดนั้นไอ้ความรู้สึกนี้มันอาจจะกลายเป็นอะไรที่โหดร้าย หรือสร้างความอึดอัดกดดันในความสัมพันธ์ได้ค่ะ
ฟังดูเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ เหมือนเป็นจุดทดสอบแรกๆเลยนะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปทางไหนกันแน่ แล้วปีที่ 6 ล่ะครับ
ปีที่ 6 จะเข้าสู่ภพอริค่ะ คำว่าอริก็ตรงตัวเลย คืออุปสรรค ปัญหา ศัตรู เรื่องจุกจิก สุขภาพ ในแง่ความสัมพันธ์แหล่งข้อมูลบอกว่า นี่คือช่วงเวลาของการเริ่มมองเห็นข้อเสียของกันและกันชัดขึ้น อาจมีการจับผิด หาเรื่องตำหนิ หรือปัญหาเก่าๆที่ไม่เคยเคลียร์ก็อาจจะผุดขึ้นมา เป็นช่วงที่ต้องเจอความจริงหรือด้านที่ไม่สวยงามของความสัมพันธ์ และก็ของแต่ละคนด้วยค่ะ
แสดงว่าตามแหล่งข้อมูลนี้ก่อนจะถึงจุดตัดสินในปีที่ 7 เนี่ย ความสัมพันธ์มักจะต้องผ่านช่วงที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาข้อเสียกันก่อน
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการทดสอบการกลั่นกรอง ก่อนจะไปถึงจุดสำคัญในปีถัดไป
และแล้วก็มาถึงปีที่ 7 ที่เป็นไฮไลท์ของเรา ภพปัตตะนิ ซึ่งแปลว่า คู่ครอง หุ้นส่วน หรือสิ่งที่อยู่ตรงข้าม แหล่งข้อมูลบอกว่า นี่คือปีลงล็อก ถ้าไม่เลิกกันปีนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจริง คำว่าปีลงล็อกนี่มันหมายความว่ายังไงแน่ครับ ใช่รักแท้เสมอไปไหม
คำว่าปีลงล็อกในที่นี้นะคะ ไม่ได้การันตีว่าเป็นรักแท้เสมอไปนะคะ แหล่งข้อมูลเขาย้ำจุดนี้ชัดเจน แต่หมายถึงสภาวะของความไม่แน่นอน ความลังเลสงสัยต่างๆ ที่เคยมีเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์นะคะ มันมักจะสิ้นสุดหรือได้ข้อสรุปในปีนี้ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ
อ๋อ คือเป็นการสิ้นสุดความคลุมเครือ ไม่ใช่การการันตีความสุข
ใช่ค่ะ การที่ความสัมพันธ์มาถึงปีที่ 7 แล้วยังไปต่อได้เนี่ย มันหมายความว่าได้มีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว อาจจะตัดสินใจไปต่อด้วยความรักความเข้าใจที่มากขึ้น หลังจากผ่านบททดสอบมา หรืออาจจะตัดสินใจอยู่ต่อด้วยเหตุผลอื่น เช่น เพราะมีพันธะเรื่องลูก เรื่องเงิน หรือหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน
ครับ
ประเด็นคือช่วงเวลาแห่งความไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อดี มันมักจะคลี่คลายในปีนี้แหละค่ะ ความสัมพันธ์มันได้ล็อกรูปแบบของมันแล้ว ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม
เข้าใจชัดเจนขึ้นครับ แสดงว่าปีที่ 7 ในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ เป็นเหมือนหมุดใหม่ทางธรรมชาติที่สถานะของความเป็นคู่หรือปัตตนิ มันจะชัดเจนขึ้น หลังจากผ่านประสบการณ์ตามลำดับภพมา 6 ปี
ถูกต้องค่ะ ถ้ามองตามลำดับที่แหล่งข้อมูลให้มาตั้งแต่ปี 1 อัตตะ รู้จักตัวตน ปี 2 ธนะ ให้ลงทุน ปี 3 สหัชชะ เสื่อสารสังคม ปี 4 พันธะ รากฐาน ปี 5 ปุตตะ ความรักครอบครอง ปี 6 อริ อุปสรรคจับผิด พอมาถึงปีที่ 7 ซึ่งเป็นภพปัตตนิที่หมายถึงคู่ครองโดยตรง ก็เหมือนบทสรุปหรือจุดที่เรื่องราวของความเป็นคู่ มันลงตัวในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแล้วนั่นเองค่ะ
สรุปแล้วจากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ อาถรรพ์ Seven Year ก็ไม่ใช่เรื่องคำสาปอะไร แต่เป็นการอธิบายพัฒนาการความสัมพันธ์ผ่านกรอบโหราศาสตร์ โดยเชื่อมโยงความหมายเลข 7 พันธนาการความยึดติด เข้ากับแนวคิดเรื่องวัฏจักร แล้วก็ลำดับภพ ซึ่งปีที่ 7 หรือปัตตนิเป็นจุดที่สถานะความเป็นคู่มันจะชัดเจนขึ้น ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ให้คำอธิบายที่เป็นระบบไปอีกแบบเนอะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นแผนที่หรือกรอบเวลาตามธรรมชาติแบบหนึ่ง ที่โหราศาสตร์สายนี้เขาเสนอไว้ เพื่อให้เข้าใจพลวัตของความสัมพันธ์ ที่อาจจะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาต่างๆ ได้ค่ะ
ทีนี้พอมองว่าปีที่ 7 เป็นจุดสำคัญที่สถานะความเป็นคู่ หรือปัตตนิมันลงล็อกแล้ว ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าเป็นไปตามระบบนี้จริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญหรือรอบ ถัดไปของความสัมพันธ์ หลังจากผ่านปีที่ 7 ไปแล้ว มันจะเป็นปีไหนกันแน่
อืม
จะเป็นปีที่ 12 ที่ครบรอบหนึ่งวัฏจักรพอดี หรืออาจจะเป็นปีที่ 14 อย่างที่บางทีก็มีพูดถึงกัน หรืออาจจะเป็นจังหวะอื่นตามดาวอื่น ๆ อีก อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ให้เราได้ลองเอาไปคิดหรือสังเกตกันต่อเองนะครับ